สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอมานะคะกางเกงเอวยางยืด รอบตัวนะคะ ให้ไซส์มานะคะเอว สามสิบสองนิ้ว สะโพก สี่สิบนิ้ว จากริมกระดาษนะคะ วัดมาเลยค่ะห้านิ้ว ห้านิ้ว ห้านิ้ว ตีมาเลยค่ะเป็นเส้น กลางเป้า ได้แล้วนะคะจากริมบน ลงสองนิ้ว สองนิ้ว ตีเป็นเส้นเอวค่ะ หาเป้านะคะ สะโพกให้มาสี่สิบนิ้วใช้สะโพกนะคะ สะโพกสี่สิบ หารด้วยสาม สี่สิบหารสาม ลบด้วยสองนิ้วครึ่ง เท่ากับ สิบจุดแปด ปัดมาเลยก็ได้ค่ะปัดขึ้นมาเลยนะคะเป็นสิบเอ็ดนิ้วเพราะว่าเป็นกางเกงเอวยางยืดเป้าจะสบายนิดนึงนะคะ สิบเอ็ดนิ้ว จากเอวลงมาค่ะสิบเอ็ดนิ้ว ตีมาเป็นเส้นเป้า จากเส้นเป้านะคะวัดขึ้น สองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่ง ตีมาเป็นเส้นสะโพก หาสะโพกนะคะ สะโพก สี่สิบ บวกหลวมสองนิ้วนะคะ สี่สิบสอง หารสี่ สิบนิ้วครึ่ง วัดมาเลยค่ะสิบนิ้วครึ่ง ได้แล้วตีตรงๆดูในส่วนของเป้ายื่น อันนี้ไซส์กลางๆนะคะ จากมุมวัดออกมานิ้วครึ่ง จากมุมวัดขึ้นนะคะหนึ่งนิ้ว ไม่เกินนะคะไซส์เล็กจะสามกระเบียดไม่เกินหนึ่งนิ้ว โค้งค่ะ สามจุดนะคะ เป็นเป้าด้านหน้า ดูความยาวความยาวตามต้องการได้เลยนะคะ จากเอว ทำสามสิบเจ็ดจากเอวนะคะความยาวนี้ตามต้องการเลยนะคะ ตีตรงๆมาค่ะเป็นปลายขา หาเอวเข่านะคะ ถ้าวัดไว้จากเอววัดลงมาได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความสูง เอวเข่าก็อยู่ประมาณกลาง กลางหัวเข่านะคะด้านหลังจะเป็นข้อพับ ถ้าไม่สูงก็ยี่สิบนิ้วยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วแต่ความสูงนะคะ ถ้าไม่ได้วัดไว้เราจะใช้เส้นเป้า กับความยาวนะคะ จับ แบ่งครึ่ง ติ๊กไว้ค่ะ แล้ววัดขึ้นมาสองนิ้ว ตีมาค่ะเป็นเส้นเข่า อันนี้ไม่ได้ใช้นะคะ ได้ในส่วนนี้นะคะเราจะหา เส้นกลางหน้าขาสำหรับวางผ้านะคะเป็นเกณฑ์ในการวางผ้าเพื่อไม่ให้ผ้าบิดนะคะ ใช้เป้ายื่น กับสะโพก จับ แบ่งครึ่งติ๊กไว้ค่ะ จากมุม วัดมาค่ะ สี่นิ้วครึ่งนะคะ สี่นิ้วครึ่ง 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 ตีมาค่ะ เป็นเส้นกลางหน้าขา สำหรับวางผ้าวัดผ้านะคะเพื่อไม่ให้ผ้าบิดเส้นกลางหน้าขา เป็นเกณฑ์ในการวางผ้านะคะ ได้ในส่วนนี้นะคะดูปลายขา แนวใส่สบายนะคะยางยืด ปลายขาทำสิบเก้านิ้ว สิบเก้านิ้วจับแบ่งครึ่ง ได้เก้านิ้วครึ่ง ทำชิ้นหน้านะคะลบไปครึ่งนิ้วเหลือเก้านิ้ว จับแบ่งครึ่ง ได้สี่นิ้วครึ่ง จากเส้นกลางหน้าขานะคะวัดออกมาสี่นิ้วครึ่ง สี่นิ้วครึ่ง ตรงนี้เขาจะเท่ากันนะคะ ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ จากเส้นสะโพกนะคะ ตีมาที่ปลายขาได้เลยค่ะ เป็นตรงๆนะคะตรงเข่าเราจะไม่คอด ดูในส่วนของเข่า ห้านิ้วกับหนึ่งกระเบียด วัดมาค่ะห้านิ้วกับหนึ่งกระเบียด ตรงนี้เขาจะเท่ากันนะคะ ตีขาในชิ้นหน้ามาค่ะ โค้งขาในชิ้นหน้า ใช้ห่างๆนะคะเราไม่เอาให้เขาโค้ง ให้เขากลมกลืนลงมาค่ะ ในส่วนของเอว เป็นยางรอบตัวไม่มีซิปนะคะ เราใช้สะโพกได้เลยค่ะเพราะว่ารอบเอวเนี่ยจะต้องให้ได้เท่ากับสะโพกนะคะเพื่อจะได้ดึงขึ้น เราก็ใช้สะโพกอันนี้ได้เลยค่ะสิบนิ้วครึ่ง วัดเข้ามาครึ่งนิ้วตีมาที่เส้นสะโพก อันนี้จะเป็น กลางเป้าด้านหน้านะคะอันนี้ไม่ใช้ วัดลงมาครึ่งนิ้วเป็นเอวด้านหน้านะคะ ได้แล้วเราก็วัดเลยค่ะสิบนิ้วครึ่ง ตีตรงๆมาได้เลยค่ะ กระเป๋า เดี๋ยวเขาจะย่นเข้าไปนะคะเราก็ประมาณสองนิ้วครึ่ง เพราะเดี๋ยวเขาก็จะย่นย่นเข้าไป ลง ห้านิ้วครึ่งหกนิ้วได้เลยค่ะเนี่ย ใช้ไม้โค้ง ด้านหน้าเสร็จนะคะ ดูในส่วนของ ชิ้นหลัง อันนี้จะมีขอบต่างหากนะคะ ถ้ายางหนึ่งนิ้วก็ขอบก็หนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ถ้ายางนิ้วครึ่งก็ขอบก็นิ้วครึ่งไปได้เลยนะคะ จากจุดนี้นะคะ สองนิ้วครึ่ง เป้ายื่นด้านหลัง วัดลงครึ่งนิ้ว ตีมาที่มุมค่ะ จุดนี้นะคะวัดเข้านิ้วครึ่ง ตีมาเป็นเส้น เป้าหลังค่ะ เส้นนี้นะคะสีแดงเป้าหลัง จากเอววัดขึ้นหนึ่งนิ้ว แล้วก็วัดมาเลยค่ะสิบนิ้วครึ่ง สิบนิ้วครึ่ง สะโพกสิบนิ้วครึ่ง เส้นสีแดงนะคะสิบนิ้วครึ่ง ก็ตีมาตรงๆได้เลยค่ะ รอบเอวนะคะวัด ให้ได้มากกว่าสี่สิบนะคะเขาจะได้ดึงขึ้น แต่เราใช้ในจุดเนี้ยก็จะได้สี่สิบสองนะคะ ก็วัดให้ได้นะคะ ก็ได้สี่สิบสองนะคะก็ดึงขึ้นนะคะ ไม่มีซิป ด้านข้าง ใช้ห่างๆนะคะมาที่เข่า ใช้เส้นเดียวกันมาเลยค่ะ ปลายขาเส้นเดียว ขาในชิ้นหลัง วัดออกมาหนึ่งนิ้ว รอบปลายขานะคะ การหาปลายขาบางทีก็จะมีการวัดด้านข้างด้วยนะคะ แต่ตัวเนี้ยจะวัดออกมาขาในที่เดียว แล้วก็วัดดูค่ะ เก้านิ้ว สิบเก้านิ้วนะคะ ตามต้องการ ในส่วนของเข่า ถ้าหนึ่งนิ้วเดี๋ยวบางทีเส้นเขาจะหัก เราจะหนึ่งนิ้วกับหนึ่งขีด หรือหนึ่งนิ้วกับหนึ่งกระเบียดได้นะคะ ตีตรงมาเลยค่ะ ขาในชิ้นหลัง โค้งขาในชิ้นหลัง ตรงนี้อย่าให้เขาหัก เราสามารถออกมาได้นะคะ โค้งเป้าหลัง ใช้ประมาณสะโพก เป้า ถ้าคลิปวิดีโอเร็วไปนะคะ จิ้มตรงกลางจอได้เลยนะคะ จะมีรูปฟันเฟืองขึ้นมาก็กดไปที่รูปฟันเฟืองนะคะ ลด ให้ช้าลงนะคะ หรือเพิ่มให้เร็วขึ้นได้นะคะ จากมุมขึ้นมาสามกระเบียด ไม่เกินหนึ่งนิ้วนะคะ ประมาณเนี้ยสามกระเบียด หนึ่งนิ้วแค่นี้นะคะ เป้าหลัง วัดเป้าดูค่ะ จะมีถ้าทำไปแล้วนะคะ ถ้าเป้ายานไปเนี่ยเราจะมีวิธีแก้ อันนี้ลองวัดเป้าดู อันนี้เสร็จแล้วนะคะ เป็นขอบต่างหากนะคะ หรือว่าจะทำขอบในตัวก็ วัดขึ้นไปได้เลยนะคะ เป้าจะได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดก็ใช้ได้แล้วนะคะสำหรับ เอวสามสิบสอง เอวสามสิบสอง เอวนะคะ ลบยางห้านิ้ว อันนี้งานขายนะคะ ลบห้านิ้ว ถ้าใส่เองไม่ชอบแน่น ลบสามนิ้วนะคะ ใช้เอวที่วัดพอดีลบยางนะคะ ตัดยาง อันนี้ยังไม่เผื่อเย็บนะคะ ยางเผื่อเย็บก็ข้างละครึ่งนิ้วนะคะ เผื่อเย็บต่างหาก ถ้าเวลาตัดใส่แล้วเนี่ย บางคนจะใส่เอวต่ำแบบ อันนี้ ก๊อป ชิ้นหลังออกไปก็ได้นะคะ ก๊อปออกไปเป็นสองชิ้น อันนี้จะทำชิ้นหน้า ถ้าเวลาตัดเสร็จแล้วนะคะ ใส่แล้วเวลาเดินตรงเป้าเนี่ย เหมือนถ้าใส่เอวต่ำเนี่ย เวลาเดินแล้วเขาก็จะมีมีเป้าแบบ เหลือขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะเก็บ วิธีเก็บนะคะ อันนี้สำหรับ เก็บแต่ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหลังไม่ต้องเก็บ คือก๊อปชิ้นหลังออกไป เก็บแต่ชิ้นหน้า ที่เวลาใส่เอวต่ำแล้วตรงเนี้ยเวลาเดินแล้วเขาจะเหลือขึ้นมา แล้วก็จะเก็บ จากเส้นสะโพกวัดขึ้นครึ่งนิ้ว ตรงนี้ไม่ต้องนะคะ เก็บเฉพาะชิ้นหน้านะคะ เราก็จะปิดในส่วนนี้ค่ะ ปิดแต่ชิ้นหน้านะคะ ถ้าเวลาตัดใส่แล้วลองใส่แล้วคือด้านหลังสวยแล้วด้านหน้าเวลาเดินแล้วเขาเหลือกองนิดนึงเราก็ปิดในส่วนนี้ได้เลย ก็ใช้ได้เลย อันนี้คืออีกหนึ่งแบบนะคะ แล้วถ้าอีกหนึ่งแบบเวลาตัดเสร็จแล้ว เวลาเป้าตึงไป ไม่ต้องสร้างใหม่นะคะ ถ้าเป้าตึงไป เราก็จากเส้นสะโพกเนี่ยเราก็วัดขึ้น ถ้าเป้าตึงเราแซมกระดาษเลยค่ะ ตัดแยก ตัดเส้นสะโพกนะคะ เสริม เสริมเพื่อให้เป้าเขาเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าแบบนี้ทำทั้ง หน้าและหลังนะคะ ถ้าเป้าตึง คือไม่ต้องสร้างใหม่ ตึงเท่าไหร่ก็วัดมานะคะ